คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนนะครับ shunmei 818 นะครับในการตัดทรงนักเรียนนะครับ มาดูความเกลี้ยงความขาวกันนะครับ ว่าจะอยู่ในระดับไหน
โอเคครับผมก็มาขึ้นทรงกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าเกลี้ยงนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ น้ำหนัก แต่ถือว่าน้ำหนักก็ถือว่าหนักอยู่นะครับ ถ้าเรามาตัดทรงนักเรียนทรงอะไรเนี่ยเราไม่ซีเรียสเรื่องการสะบัดนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ตัดได้ง่ายนะครับ ขาวเกลี้ยงนะครับ ถือว่าเกลี้ยงอยู่นะครับ เพราะอันนี้เป็นฟันเฟส2ชั้นนะครับ เกลี้ยงนะครับ อันนี้ผมยังไม่เอา แปรงมาปัดนะครับ ก็เลยยังเห็นเป็นตอผมเสร็จผมเยอะนะครับ ผมจะย้ำนะครับ เรามาดูความเกลี้ยงกันนะครับ โอเคผมจะปัดเสร็จผมออก
สำหรับความเกลี้ยง นะครับ นี่ผมไถจน ย้ำจนนั่นนะครับ ก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นตอผมนะครับ เล็กๆอยู่นะครับสำหรับ818 ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากจะได้เกลี้ยงกว่านี้ก็ปรับฟันนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งฟันนะครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ shunmei 818 ตัวนี้นะครับ ก็รีวิวไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.